เล่นยัง เป็นธรรมชาติเหมือนหมาเด็กอยู่นะครับยังไม่ใช่หมาที่ มีอายุมากเป็นหมาอายุแค่ปีหนึ่งเดือนนี่ก็ ยังชอบวิ่งเล่นยังเหมือนเด็กๆอยู่นะครับชอบลงน้ำ นะครับชอบลงน้ำเล่นน้ำ น้ำไม่ค่อยสะอาดนะครับแต่ว่าเรากลับไปก็ต้องอาบน้ำอีกครั้งหนึ่ง น้ำในบ่อในคลอง ครับที่มีน้ำก็ เหมือนจะมีกบมีเขียดก็จะหาหากบหาเขียดไปด้วยนะครับ นี่นะครับคือรังหานะครับ ที่ดินนี่คือหานะครับหามีมีกบมีเขียดนะครับ ธรรมชาติของมัน นะครับ นี่คือการแสดงอาณาจักรของตัวเองนะครับการเยี่ยวคือการแสดงอาณาจักรไม่ให้ใครเข้ามาใกล้นะครับ ลงเล่นน้ำ ครับ มีความสุขนะครับเป็น สุนัขที่ร่าเริงมากๆนะครับ ไอ้บูตัวนี้ ตอนนี้ไม่ไม่ผสมพันธุ์นะครับไม่ให้ผสมพันธุ์เพราะว่าไม่มีพันธุ์แท้นะครับจะไม่ผสมข้ามพันธุ์โดยเด็ดขาดนะครับ มีคนมาขอผสมข้ามพันธุ์ข้ามพันธุ์นะครับแต่เราไม่ผสมให้ เพราะว่ามันไม่ใช่เลือดแท้นะครับ ก็จะมีปัญหาเหมือนที่เป็นข่าว เป็นความดุร้ายที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ